สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวอุบลคนเดชอุดมจ้าพี่น้องจ้า เช้ามื้อนี้พามาเข้าสวนมาอัปเดตผักชีเนาะ ที่เฮาหว่านไว้เนาะ หว่านไว้ในกระถาง กระถางพลาสติกซื้อมาอันละ 25 บาท นี่ผักชีหอม อันนี้ผักชีลาวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สะระแหน่ นี่จ้ะ อันนี้หอมแขกเนาะจ้ะนี่ หอมแขกก็งามๆ จ้ะพี่น้อง ใบมันใหญ่ๆ พวกนี้ก็สิเป็นหอมเลย หอมเลยเนาะ สะระแหน่ หอมเลยเฮาก็มีหลายอยู่ พามาอัปเดตผัก อัปเดตหอม ผักชีเนาะ ผักชีหอมเฮาม้วนที่ใหญ่แล้วเนาะ จะเก็บกินได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่เข่ง อยู่ในเข่ง ผักชีอยู่ในเข่งเนาะจ้ะ ช่วงนี้ผักแพงหอมแพง เฮาก็มาปลูกกินเองเนาะจ้ะเนาะ ปลูกกินเอง จะบ่ได้ต้องซื้อเพิ่น บ่ได้ขาย เฮาก็บ่ได้ซื้อ เมื่อวานนี้ก็ขายผักหอมเลยได้ 20 บาท ขายบักเขือก็ได้ 30 บาท ได้เงิน 50 บาท จากสวนน้อยๆ ของเฮาเนาะจ้ะเนาะ พอได้ซื้อขนมให้หลานกินอยู่เนาะ ขอบคุณผู้ที่มาอุดหนุนเนาะ เฮาก็เฮ็ดไว้ เฮาบ่ได้หวังว่าขาย เฮาหวังกิน เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงปากท้องเจ้าของ เพราะว่ามันโควิดมาอีกอะเด้อพี่น้อง สายพันธุ์ใหม่ก็น่ากลัวอยู่ เฮาก็สร้างแหล่งอาหาร เฮ็ดแหล่งผักแหล่งอันนี้ไว้ สวนครัวไว้ เพื่อติไว้ถ้าเลี้ยงเจ้าของนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ผักชีลาวอันหนึ่งกระถางหนึ่ง อยู่ในสวนเฮาก็สิผักหอมเลยหลายอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาขยายออกเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง
หนัง
มื้อนี้สิพาอยู่ในสวนหอมนี่
หนังกระติกต้องจัน ธนูของต้องจัน
บรรยากาศในสวนหน่อยๆ ข้างในก็สิเป็นบักพริกนั่นจ้ะ ข้างหน้าบ้านก็สิเป็นผักขึ้นฉ่าย นี่จ้ะ ผักอีตู่เฮา หว่านในมันไว้เนาะ ซื้อมาของลำน้ำพอง ซองละ 35 บาทเนาะ หอมเลย เฮาขยายไปอีก บักพริกจ้ะ ยอดกำลังขาวออกเลยจ้ะพี่น้อง ยืดดีอยู่นะพี่น้องเนาะ เป็นตาได้กินได้อยากอยู่ อันนี้ก็ต้นม่อน มันเบอร์รี่เนาะจ้ะ เอางาเพิ่นมาซ้ำ สิไปหาขอเขามาซ้ำไว้อีกอยู่จ้ะพี่น้อง พริกเฮา ดอกบักพริกเฮา พริกสอ นี่หอมนานนี่เขาก็ได้ขายเมื่อวานนี่ 20 บาท ในกระเป๋าเป้เนาะพี่น้อง หอมเลยเฮาขยายไว้หลายๆเนาะ บ่ผิดดอก มีหลายบ่ผิดดอก คันขาดเขินมันจั่งผิด มันสิบ่มีกินมีใช้จ้ะพี่น้อง ตัวใดมันแก่เฮาก็ลอกออก ลมเนาะจ้ะเนาะ นี่มะเขือสองต้น เมื่อวานนี่ได้ขายกระสอบหนึ่งนี่ละถุงหนึ่ง เพิ่นให้เงิน 30 บาท ว่าสิบ่เอาเงินนำเพิ่นก็ เพิ่นก็เอาให้เนาะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง ดอกบักพริก ตัวนี้กำลังบานพี่น้อง จักมันเป็นหยังจั่งใบด่างเนาะพี่น้องเนาะ ด่างกะซ่างมันเถาะ มันเป็นหน่วยอยู่นะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ สาวอุบลคนเดชอุดม มาอัปเดตผักสวนครัวเนาะจ้ะหลังจากฝนเสาเนาะ มันเริ่มแล้วอัน แหลงล่ะมันแหลง เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องมาอัปเดตกัน ตัวนี้บักพริกเฮาเด็ดยอดมันเนาะจ้ะพี่น้อง เด็ดยอดมันออกมันก็สิปงนี่ จ้ะพี่น้องแตกแหนงขึ้นมาแซว เยอะหน่า อันนี้บักพริกต้นเก่า ว่าสิเอาถิ่มก็เสียดายมันยังเก็บกินได้อยู่เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาเบิ่งต้นใหม่เฮาใส่ โลกถิ่มเนาะ เฮาก็เด็ดยอดมันเนาะจ้ะนี่ กำลังแตกแซวอยู่นะจ้ะพี่น้อง เอาขังไว้กัน สิว่ากันอีหยังเนาะพี่น้องก็เฮ็ดควงไว้จังซี่ล่ะ กันมาเหยียบกันมายำ ต้นเก่ามันยังมีอยู่พอได้เล่มอยู่เนาะจ้ะ นี่เห็นไหมด่างคนได้พี่น้อง
ได้
เอามาจากไหนลูก
จากตู้ทีวีนะ
อ๋อเก่งมากลูก
เก็บไว้
พี่โน่เป็นคนเก็บเหรอลูก เก่งมากเก่งมาก
วางไว้ตรงนี้นะ
นี่ก็ห้อยผักกาดหรือผักอีหยังหรอกมันในมันอยู่ในถุงเขาเลยเอามาห้อยนะพี่น้อง นี่ยะนาง ยะนางในถุง เอ้ยหอมก็เฮ็ดใส่ขู่ไว้ แต่แหนมเข้าไปทางในก็เคี้ยวสะอุ่มเนาะจ้ะเนาะ นี่บักพริกต้นหนึง นี่กระสอบหนึงเนาะยอดมันก็ ต่อยอดดีอยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณจ้ะที่มาติดตามรับชมค่ะพระเยซูคริสต์อวยพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะเด้อ แสดงความยินดีกับอบตใหม่เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนเด้อ นายก องค์การบริหารส่วนตำบลคนใหม่ ผู้บริหารคนใหม่เนาะ แต่ขอพระเยซูคริสต์อวยพระพร ทุกคน ที่เขาเบิ่ง คลิปให้เนาะจ้ะเนาะให้กำลังใจสาวอุบลคนเดชอุดม ตลอดมาเนาะจ้ะเนาะ จังค่อยพอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้ะ